สวัสดีค่ะพบช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะ ทุกคนน้องใบตองเนี่ยก็อยู่ที่โลตัสชัยนาทเองนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยน้องใบตองจะมาซื้อของใช้นะคะ ให้ตากับยายนั่นเองนะคะ ทุกคนใช่แล้ว เราไปซื้อกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
ใครโอนตังมาให้คะ
ใช่ น้าออนโอนตังมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อซื้อของให้ตากับยายนะคะ ใช่เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของกันเลยนะคะทุกคน
ของกินของใช้
นี่มาแหละ
ยายบอกว่าเอาน้ำมันถั่วเหลืองขวดหนึ่งแล้วก็น้ำมันปาล์มขวดหนึ่งแม่กำลังคิดว่าน้ำมันนี้ให้ยายเดี๋ยวมั้ง
น้ำมัน healthy อ่ะ
ที่จะแบบใช้ผัดอ่ะ ขวดมันไม่ เนี่ยน้ำมัน
นี่
เออ เอาไว้ผัด
มันรำข้าวเหรอ
รำข้าวเอาตองมาขวดหนึ่ง น้ำมันรำข้าวมาขวดหนึ่ง112 บาท
นี่
แล้วก็น้ำมันปาล์มมา
น้ำมันรำข้าว
อันนี้
เราเอา น้ำมันปาล์มนะคะ เอ๊ะ น้ำมันพืชมรกตนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูซอสกัน
ยายให้ซื้อน้ำปลามาสเตอร์เชฟ
ใหญ่เลย
ขวดใหญ่เลย ยายได้ตังค์แม่
ยายฝากซื้อ น้ำปลามาสเตอร์เชฟนะคะทุกคนนี่เลย เอา ขวดใหญ่เลย
ซอสไข่มุกให้ยายขวดหนึ่ง
ชึบ
ขวดเล็กยายบอกว่าซีอิ๊วขาว
ก็ นี่แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะทุกคนนี่ขวดเล็ก
ที่ไหน แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว ดูซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวอยู่ตรงไหนเอ่ย นะที่เป็นสูตรเห็ดหอมมีไหมลูกดูสิ ที่ไหนเห็ดหอม ที่ของอะไรห้องเตรียม
หมด ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนี่ อะไรต่อ
เอาซีอิ๊วหวานมาให้เพียงขวด
แล้วก็เอาซีอิ๊วหวานนะคะทุกคนไปด้วย
เย้
และเราก็จะเอานี่เต้าเจี้ยวเห็ดหอมไปด้วยอีกหนึ่งขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนมโปรตีนให้ยายกันนะคะทุกคนนะอันไหนบ้าง
อ๋ออ่านดูสิลูกอันไหนแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นมโปรตีน
อืม อืม อ่ะลองหยิบกล่องดู อืม
เอาแบบเป็นแพ็คเหรอ
เป็นแพ็คก็ได้ลูกแกะดูดิ
เราก็จะซื้อนี่เลยนะคะทุกคนนมถั่วเหลืองผสมงาดำอันนี้สูตร original นะคะของเซซามิซอยนะคะทุกคนแล้วก็จะซื้ออันนี้ นมถั่วเหลืองผสมงาดำเหมือนกันนะคะสูตรหวานน้อย นี่เลย ใส่ต่อ เราก็จะซื้อนมโปรตีนนะคะทุกคนรสช็อกโกแลตนี่เลยยกแพ็คเลย ไปกันต่อ
ซื้ออะไรลูก
ซื้อไก่ แล้วก็อันนี้เป็น หมู บดปนมัน อันนี้เอาไปอีก2แพ็คนะคะทุกคนอันนี้คือ นมถั่วเหลืองสูตรแอลมอนด์นะคะทุกคน ไม่มีน้ำตาลทราย
วีซอยวีซอยยี่ห้อวีซอย
นะคะคนวีซอยนะคะทุกคน2แพ็ค ไปต่อ แล้วก็จะเอาคุกกี้ไปนะคะทุกคน1กล่องเอาไปให้ตากินกับกาแฟนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปดูของใช้แล้วนะคะทุกคน
ไปดูไอ้นี้ค่ะยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ที่เราใช้ที่ห้องใหญ่เลย
อันไหนล่ะ ก็ไม่รู้เหมือน
ธรรมดา
ส่วนของของใช้นะคะทุกคนสิ่งที่เราจะซื้อเป็นอย่างแรกก็คือนี่เลยแชมพูสระผมนะคะของ Head and Shoulder นั่นเอง ไป เย้ แล้วเราก็จะซื้อเป็นตะกร้านะคะ เอาไปใส่ช้อนส้อมใหม่นะคะทุกคน เพราะว่า ของเก่ามันแตกแล้ว มันเก่าแล้วนะคะทุกคนใช่ไปกันต่อ อันไหนโอ้แพงอยู่นะ อันนี้เหรอ
เขาใช้กันนานมากเลยนะ
เราก็จะเอายาสีฟันนะคะทุกคนไปหนึ่งกล่องนั่นเอง ของโคลเกต
มีแล้วโพเทคนี่สีเอมีทับทิมเนี่ยที่ปะตาใช้
ส่วนครู อ่ะ
เออในห้องน้ำแม่ดูมาแล้ว <laughs> นี่
แป้งโปรเทคนะคะทุกคน
ค่ะ
ไม่ฉลาดไป ไหนอะ
สีไหนก็ได้ลูกเลือกมาสามแถมหนึ่ง สีชมพูก็ได้ อืม
นี่นะคะทุกคนเราก็จะเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์นะคะใบหนึ่งแพ็ค49 บาท ก็โอเคค่ะทุกคนก็นี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อไปให้ตากับยายนะคะทุกคนนี่เลย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าซื้อของให้ยายเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ในกระเป๋าสีส้มนะ
1,983 บาท
เอาเขามีถุงเย็นเขาไป หนึ่ง
ค่าเสียหายที่เราซื้อของไปให้ยายนะคะทุกคนก็คือ 1,983.25 สตางค์
โอ้โหมีจุดด้วย <laughs> นะเป็นเงินของละออนนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนน้าอ่อนออก
เราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเพราะยายก็ไม่บอกมานะซื้อไปแค่นี้ก่อน
แต่ว่าเยอะอยู่นะ
นี่
นี่
โอเคกลับบ้านกัน
ใช่แล้วกลับบ้านกันนะคะทุกคนเอาของไปให้ยายกันเย้ ไปกันเลย